สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม ผมนายพิเชษฐ์พุทธาวานะครับ เอ ที เอ็น ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด นะครับผม พี ซี ASUS นะครับผมประจำ Advice สาขาสุพรรณบุรีครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอ Notebook ASUS นะครับผม VivoBook Oled นะครับผม เอส สิบห้า นะครับผม โอเคโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับผมมีดียังไงบ้างนะครับผมตัวนี้ ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า Notebook Asus Vivo OLED นะครับผมตัวนี้จอยังไงก็ต้องเป็นจอ OLED OLED อยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้ที่เด่นกว่านี้ก็คือตัวนี้นะครับผม ASUS จะมานำเสนอก็คือตัว VivoBook ตัวนี้นะครับผม ซี พี ยู จะเป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง นะครับผม ก็คือรหัสจะเป็น สิบสองห้าร้อย เอช นะครับผม ซี พี ยู ลงท้ายด้วย H นะครับผมกราฟิกจะเป็นตัว Iris นะครับผมอีกอย่างตัวนี้แรมมาด้วยกัน สิบหก จิกเลยนะครับผม นะครับผมแล้วก็ มาด้วย Windows Windows สิบเอ็ด นะครับผม Office สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือตัวนี้แถม Office แท้มาให้ลูกค้าเลยนะครับผม Hard Disk ตัวนี้ก็คือเป็น เอ ดี เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับผม ตัวนี้มันมีดี ไม่ใช่เฉพาะแค่ ซี พี ยู อย่างเดียวนะครับผมเรื่องจอด้วยตัวนี้จอ OLED OLED นะครับผมเอ่อจอ OLED ดีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือตัวนี้ดีฝ่า เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ดีฝ่าอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ดี พี ไอ พี สาม นะครับผมและอย่างเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบทำงานนานๆนะครับตัวนี้จะลดแสงสีฟ้าด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมและอย่างก็คือตัวเนี้ยเวลาถ้าเกิดลูกค้าดูหนังที่แบบเป็นหนังแนวสงครามชอบแบบเจอภาพมืดๆบ่อยๆหรือว่าหนังผีอะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยภาพสีแบบดำสนิทเลยไม่มีแสงรั่วเลยนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่บางคนชอบทำแบบทำงานอยู่แบบนอกสถานที่เจอแสงแดดอะไรพวกนี้ครับหรือว่าอยู่ที่มืดแต่เวลาลูกค้าพิมพ์งานตัวนี้มันยังเห็นชัดอยู่นะครับตัวอักษรทุกอย่างเห็นชัดอยู่ทุกอย่างนะครับผม เวลาลูกค้าทำงานกราฟิกเวลาเลื่อน cursor ต่างๆอย่างเงี้ยภาพมันจะ smooth ภาพไม่มีแตกเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นข้อดีของทาง ตัวจอ OLED นะครับที่ ASUS ทำมานะครับผมและอย่างตัวนี้ระบบระบายความร้อนมันดีตรงไหนคือตัวนี้ ASUS ใส่พัดลมมาให้สองตัวเลยนะครับผมพัดลมคู่ เก้าสิบเจ็ด ใบพัดนะครับสอง heat pipe นะครับผมตัวเนี้ยนะเนี่ย พัดลมมันจะออกด้านหลังนะครับผมแล้วอย่างมาดูตอนนี้เรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อดีกว่า ASUS มันมีพอร์ตอะไรไว้ให้บ้าง ตัวนี้นะครับผมดู ซี พี ยู เลย ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง Evo Evo ตัวนี้นะครับ สายชาร์จจะไม่ใช่หัวกลมนะครับ จะเป็นสายชาร์จ Type C Thunderbolt ตัวนี้เป็น Thunderbolt ครับ Type C สามารถต่อจอได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้มา สอง พอร์ต ตัวนี้ต่อจอเพิ่มได้ สาม จอรองรับ โฟร์ เค ด้วยนะครับผม นี่ ยู เอส บี ตัวนี้ก็คือแต่อาจจะมีนิดหน่อยคือจะ ยู เอส บี สำหรับบางคนที่ชอบ ยู เอส บี เยอะตัวนี้จะเหลือแค่ สอง ช่องครับ ช่องที่ หนึ่ง แล้วก็ช่องที่ สอง นะครับผม แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มีช่องใส่ Memory Card แล้วนะครับ ผมจะตัดออกนะครับผม ตัว ASUS ก็คือตัวนี้สามารถกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย นี่กางได้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ ไม่ต้องกลัว และอย่างก็คือตัวเลนส์กล้องนะครับ สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ นะครับผมสำหรับเวลาลูกบางคนชอบเอ่อเรียนออนไลน์ไม่อยากให้ครูเห็น ก็สามารถเลื่อนปิดได้ หรือมากดที่ปุ่ม เอฟ สิบ ได้เลยนะครับ เอฟ สิบ นี้ก็สามารถปิดได้เลยนะครับผม อ่า ระบบเสียงตัวนี้ก็เป็น Harman Kardon นะครับผมเสียงแจ่มเป็นไงบ้างครับผมตัว Notebook ASUS ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผม อ่าและอย่างคือตัวนี้ประกันนะครับ เป็นประกันศูนย์นะครับผมประกันศูนย์เลย สอง ปี แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุให้นะครับผม หนึ่ง ปี นะครับ อุบัติเหตุนี้นี่คือดูแล ก็คือเอาง่ายๆคือ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ ASUS แปดสิบ ลูกค้าจ่ายแค่ ยี่สิบ นะครับผม และอย่างหนึ่งคือที่ผมจะนำเสนอนะครับผมก็คือ Product Guide นี่ Product Guide ตัวนี้มีดีอะไรบ้าง มันไม่ใช่มีดีเกี่ยวกับพวกสเปคโน้ตบุ๊กของ ASUS อย่างเดียวนะครับผม ตัวนี้จะเล่าถึงความเป็นมาของ อตัว ASUS ด้วยว่า ASUS ผลิตโน้ตบุ๊กตั้งแต่ปีไหน ตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับผม นี่มีโน้ตบุ๊กเอโน้ตบุ๊ก ASUS นี่ครับไปท่อง อวกาศมาด้วยนะครับ ต้อง หกร้อย วัน นี่นะครับผม เป็นสถานีอวกาศนะครับผม เอ็ม ไอ อาร์ นะครับผม ASUS ออกมาหลายรุ่นนะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้มันมีทั้งรางวัล ASUS ได้รางวัลมาหลายอย่างหลายอย่างนะครับหลายรางวัลมากเลยครับ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่เฉพาะตัว โน้ตบุ๊กอย่างเดียวเมนบอร์ด ASUS ก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมการันตีมากมายนะครับผม ASUS สามารถเคลมผ่าน The Point เซเว่น อีเลฟเว่น ได้นะครับผม อีกอย่างสามารถซื้อประกันอุบัติเหตุเพิ่มได้นะครับ ปีที่สอง นะครับผม และอันนี้ก็คือ ASUS Exclusive Care ก็คือประกัน On-site สาม ปี นะครับผม แล้วมี Perfect Warranty อะไรพวกนี้พร้อม อันนี้ก็คือเบอร์ติดต่อของศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม อันนี้จะเป็นศูนย์บริการนะครับผม ทั่วไทยนะครับผม อันนี้ทั่วไทย อีกอย่างก็ ASUS ไม่ใช่ทั่วไทยอย่างเดียวครับ อันนี้ทั่วโลกนะครับ อันนี้ก็ฝาก Product Guide อันนี้ไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับผม อันนี้จบการนำเสนอของ Notebook Asus VivoBook เอส สิบห้า OLED เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ